สวัสดีค่ะ เรามาทดสอบสัตว์เดินรอบวงกลมนี่ โอ้โห พี่ม้าลายไปต่อเลย
โอ้โห
โอ้ ช่วยเขาด้วย นี่รอบวงกลมนี้จะรอดไหม เงี้ย พี่ม้าไปเลย โอ้ย แกนกลางพี่ม้า โอ้พี่ม้าจ๋า ตาดิวตาดิว
ตายแล้วมันหมุนแล้วนี่หมุนแล้ว นี่จับตรงนี้ไหม
ไหนไหน ซ่อมช่วยพี่ม้ากันนะ
อย่าหนีสิเดินวน
นี่ไง ไปต่อเลยพี่ม้า
โอเคเจ้าม้าไปไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เอา เจ้าควายมาดิ
เอาควายดีกว่าจะได้แข็งแรงมอ
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเจ้าควายดิควาย เคยไถนาอยู่แล้ว
โอ้รัดคอพี่ควายเลยนะ โอ้พี่ควายเก่งจัง
โอ้ยพี่ควายมาแล้ว ลงข้างล่างไปเลยมันสูงไปเออ พี่ควายปิดมา
โดนเขาเขาโดนเขาพี่ควายนี่เองนี่ไง
โอ้ยควายไปแล้ว โอ้โห
โอ้โหพี่ควายเก่งสุดเลยอะ
นี่มา ตามไปเลย เอ้ยเอ้ย
โอ้พี่ควายจะชนกับ
จับหางไว้ขุดอะไรอ่ะจะมาขุดอะไรไอ้ควายขุดอะไรอ่ะ
ลบไดโนเสาร์หลบเดี๋ยวนี้
บอกหน่อยสิ
ออกไปต่อเลย ว้ายโอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไปเลยไปเลย